ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนานเพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็นความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทินพลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทองเจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงานให้บ้านเมืองของเราเรืองรองประชาทั่วโลกแซ่สองในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
แม
โอ่้ย
สุดยอดจริงๆโอ้โห
อันนี้เมื่อกี้เป็นยังไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันไปกัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังเป็นฝักอย่างนี้อยู่เลยอะ
อ่า
พอใส่เข้าไปปุ๊บเหลือแค่นี้เอง
ไอ้นี่เขาเรียกว่าเครื่องแทะเมล็ดข้าวโพดนะฮะ
ดูนะคะ
โอ้โหแทะแป๊บเดียวแหละครับเนี่ยฮะ
ค่ะเร็วกว่าฟันแทะตั้งเยอะเนี่ย
โอ้โหคุณจะไปใช้ฟันแทะอะไรล่ะ
เอาละแล้วเอาเอาเอาไปนึ่งเอาไปนึ่งนึ่งนึ่งให้สักชามหนึ่งได้ไหมคะ
เอ อ อ่านี่ไงเอาเอาชิ้นหนึ่งเสร็จแล้วมามาชิมเลยชิมเลยชิมเลยนี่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 ได้เลย
อ๋อ โอ้ อุ้ยพร้อมทานเลยนี่ค่ะที่เราซื้อกันยี่สิบสามสิบอ่ะ
มา เป็นไง เออ
อืม
นะฮะน่าสนใจนะครับแม่เอ้า
อร่อย อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับนะฮะสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยตอนมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนนะครับตอนนี้เราสองคนอยู่ที่
อืม ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนะคะเขาเรียกว่าตลาดนัดวิถีวิทย์นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็เป็นเจ้าภาพ
ครับ อ๋อ เขาจะมีเครื่องอะไรที่เป็นนวัตกรรมเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะครับเป็นความคิดไอเดียทางด้านวิทยาศาสตร์และเอามาใช้งานต่างๆในชีวิตประจำวันจริงๆได้เลยนะฮะ
โอ้โห สุดยอดมาก ค่ะ ค่ะเออ
เดี๋ยวนอกจากเครื่องนี้นะครับในงานนะฮะก็จะเห็นทางด้านนู้นเนี่ยเป็นเตาอบ
ค่ะ
เตาอบคอนโดคุณรัชนีไม่ได้หมายความว่าเอาคอนโดยัดเข้าไปนะ
เตาอบคอนโด อบ
หมายความว่าคุณสามารถอบทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะจะเห็นว่ามีอะไรอะใบเตยมีข่าตะไคร้ใบมะก้รูด
โอ โอ
นะครับมีลำไย
้ โอ
นะฮะมีโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
้ ค่ะ
นี่นะฮะ
แม่ สุดยอดเลยนะคะ
ครับแล้วก็ทางด้านนี้ฮะมีเครื่องจักรต่างๆมากมายนะครับ
อันนี้ก็ติดป้ายว่าขายแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านี้อีกนะคะ
โอ้ อ่า ครับ นี่นี่นี่อยากให้เห็นนะอ่านั่งก่อนนั่งก่อนคุณรัชนีนั่งก่อน
ให้นั่งตรงนี้เลยเหรอ
นั่งนี่นั่งนี้เลย
อันนี้อะไรอะคะ
นี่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  ฟางหญ้านะครับเขาเอามาเก็บยังไงเก็บจับท้องไร่ท้องนา นะ
ฟางเหรอคะ
โดยไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับเขาเรียกว่าเครื่องสำหรับม้วนฟางม้วนหญ้า
ม้วนได้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ม้วนอะไรก็แล้วแต่เพื่ออะไรเออ
อ๋อ เพื่อเก็บให้มันเป็นก้อน
เก็บให้มันเป็นก้อนแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนเนี่ยนะครับไปเผาฟาง
เออ อืม
เผาข้าวโพด
เออ
นะไปเผาอ้อย
เออ
เมืองไหนที่ปลูกอ้อยเยอะๆเห็นไหม
เผากันเนาะ
เขาเรียกเมืองหิมะดำ
โอ้โห
หิมะดำมลภาวะมลพิษ
ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้ทำไมนี่เขาบอกอาจารย์นะฮะจากมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับเขาบอกว่าปีหนึ่งหนึ่งการเผาของประชาชนเท่ากับเผาเงินไปสามแสนกว่าล้าน
โอ้โห
ไอ้ของพวกนี้มีมูลค่า
นี่ราคาขนาดนี้เลยเหรอ
สามแสนกว่าล้านคุณรัชนีเอาไปทำอะไรนี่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 
อะไรคะ
โรงไฟฟ้าชีวมวลระบบเผาถ่านพูดง่ายๆ
ค่ะ
เขาคิดขึ้นมาลงทุนเก้าสิบล้านบาท
อืมแปลว่าชาวบ้านสามารถเอาฟางเอาหญ้าเอาใบอ้อยเนี่ยไปขาย
สหกรณ์ชุมชนสามารถที่ตั้งโรงงานไฟฟ้านี้เองก็ได้
เหรอ
ถ้ารวมตัวกันเป็นสหกรณ์ใหญ่ๆ
แล้วถ้าไม่ได้ตั้งล่ะเอาฟางไปขายได้ไหม
ถ้าไม่ได้ตั้งก็เอาไปขายมันมีเอกชนที่ทำโรงงานชนิดนี้อยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับโอ้โหเห็นแล้วแบบตระการตาพูดง่ายๆน่ามาดูมากๆท่านผู้ชมฮะ
โอ้ อืม โอ้โห เนาะ มีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมจริงๆของคนไทยผลิตทั้งนั้นเลยค่ะ
เออ ครับ แถมมีของกินของใช้ให้ซื้อกันอีกมากมายเลยข้างในตลาด
เออเออเออใช่ใช่เสน่ห์ของตลาด
ผมเดินผ่านมาแล้วโอ้โหน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมฮะ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีมติต่างๆที่น่าสนใจมากมายแต่ว่าก่อนเข้ามติครม.นะฮะ
อืม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีจัดรายการครับ
อ่า
ชื่อว่ารายการนะฮะ รายการ รวมพลังประชารัฐนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ ประชารัฐรวมใจช่วยอุทกภัยภาคใต้
อืม
นี่แหละครับท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานนะฮะ
รู้สึกจะมารับโทรศัพท์เองด้วยนะ
เออ ครับเอาไปดูภาพบรรยากาศนี่ฮะท่านนายกก็พูดนะท่านก็ขอบคุณประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับที่ช่วยเหลือกันบริจาคนี่รายใหญ่ๆมาบริจาคกันเพียบเลยนะคุณรัชนี
<laughs> ค่ะ อืม
รวมๆแล้วเงินบริจาควันนั้นนะครับ
ค่ะ
สามร้อย ยี่สิบเก้าล้านบาท
สามสิบ เกือบสามสิบล้าน
อ่าเกือบสามสิบล้านบาทสามร้อยสามสิบล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยหลังจากที่พูดจากันแล้วนะฮะท่านนายกก็ เดินไปนะครับนี่ท่านรัฐมนตรีทั้งหลายก็มาร่วมรับโทรศัพท์น้องเมย์มาด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเห็นท่านนายกรัฐมนตรีเดินไปรับโทรศัพท์นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้วไม่รู้ว่าสายไหนโทรเข้ามา
เออ สายนี้นะผมว่านะ
เออ
นะฮะ
ใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกปั๊บรับแล้วนี่ตอนแรก
โอ้ย ผม เออ
ตอนแรกบอกจะบริจาคพันหนึ่ง
เออ
พอนายกรับบริจาคสองแสนโอ้โห
<laughs>
ย
คุณผู้พูดไป
เออฮะ
นายกไม่ได้บอกอย่างนั้น
อะไรฮะ
แม่
อันนี้ผมโม้เองผมโม้เองแม่ถ้าเป็นผมนะผมบริจาคเลยถ้ามีเงินนะเออถ้ามีเงิน
ค่ะ นี่ ถ้ามีเงิน นะใครก็พูดได้
อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านนายกก็ขอบคุณและท่านนายกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีกำหนดการลงพื้นที่นะฮะเพื่อไปหามาตรการช่วยเฉพาะหน้านะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคมารับรองว่าจะถึงประชาชนภาคใต้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ขอบคุณศิลปินนะฮะดาราพิธีกรนักแสดงทั้งหลายที่มาร่วมงานวันนั้นนะครับถือว่าเป็นการรวมพลังกันนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวภาคใต้พี่น้องชาวภาคใต้จะได้
อืม ค่ะ
บรรเทาความเดือดร้อนนะครับบรรเทาทุกข์แล้วก็นอกจากไปช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วท่านนายกบอกว่าจะไปดูการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนในระยะยาวด้วยว่าทำยังไงภาคใต้จะได้มีไม่มีปัญหาน้ำท่วมหนักๆแบบนี้อีกในอนาคต
อ่า ค่ะ อืม อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากเพราะว่ามันก็เนี่ยในรอบในรอบข้ามปีมาเนี่ยนะคะสองครั้งใหญ่ๆแล้วนะคะ
อ่า ครับ อ่าฮะ
อ่ะส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็ยังมีมาตรการเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือน้ำท่วมออกมาอีกนะคะคุณกำภูเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วจำได้นะคะอังคารที่แล้วเนี่ยมีมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับคนที่บริจาคช่วยน้ำท่วม
นี่แหละครับ ครับ อ่า ครับ
ทั้งบุคคลธรรมดาทั้งนิติบุคคลนะคะได้ หนึ่งจุดห้า
อ่า
เท่าสำหรับปีภาษีปี หกสิบ นะคะก็คือไว้ลดหย่อนกันปลายปีนี่แหละนะคะ
ครับ ฮะ บุคคลธรรมดาจำได้ไหมครับบุคคลธรรมดา
ค่ะ อืม
ไม่เกินร้อยละสิบของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและหักค่ายดหย่อนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ส่วนนิติบุคคลไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธิอันนี้มาตรการเมื่อคราวที่แล้วผ่านไป
ใช่ค่ะ วันนี้
มาตรการวันนี้นะฮะ
มีใหม่อีกนะคะ
อ่า
โอ้โหน่าสนใจมากนะคะโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในภาคใต้ค่ะ
อันนี้คือไปถึงคนที่ภาคใต้เลยเพราะว่าน้ำท่วมเป็นยังไงบ้านเสียหายบางคนบ้านพัง
ใช่ค่ะ บ้านพัง เออ
นะครับหลังคาไปไหนก็ไม่รู้
เออ
นะฮะจำเป็นจะต้องมีการซ่อมแซม
ใช่ค่ะ
ซึ่งนะครับรัฐบาลก็ อนุมัตินะครับให้สามารถที่จะ
ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะเท่าที่มีการจ่ายค่าซ่อมแซมจริงแต่ว่าไม่เกิน
อืม ครับ
หนึ่งแสนบาทนะคะจะเป็นอาคารชุดเป็นบ้านเป็นอาคารเป็นส่วนที่ต่อเติมที่ถาวรของอาคารก็ได้นะคะอย่างเช่นส่วนต่อเติมมันพังไปก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน
ครับ อ่า ครับ
หนึ่งแสนบาทนะคะ
อืม
แต่ว่า จะต้องอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเท่านั้นนะคะถึงจะมีสิทธิ์
อ่า ที่เขาประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ อ่า
อ่าแล้วต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนาะ
แล้วก็จะ ถ้าท่านมีบ้านหลายหลังถามว่าเออหักลดหย่อนได้ทั้งหมดไหมได้ค่ะแต่ก็ยังในวงเงินไม่เกินหนึ่งแสนบาท
นี่ ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
นะคะ
อ่า
ส่วนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถพ่วงรถโดยสารรถอะไรก็แล้วแต่ที่มีเครื่องยนต์นะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีช่วยเหลือค่ะโดยการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่าที่จ่ายค่าซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์นะคะรถยนต์รถต่างๆเนี่ยนะคะอุปกรณ์ด้วยนะ
ครับ อืม
ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ
ครับ เออพูดง่ายๆว่าค่าซ่อมรถ
อ่าถือว่าจ่ายจริง ค่ะ
นะฮะก็เอาให้มาหักได้นะครับนี่ฮะก็เป็นการช่วย พี่น้องชาวภาคใต้นะครับที่ประสบความปัญหาความเดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับเรียกว่าทั้งเป็นมาตรการที่ชวนคนช่วยกันบริจาคซับน้ำตา
ค่ะ อืม อ่า
ทั้งที่มีตรงไปถึงชาวบ้านนะครับที่ภาคใต้ด้วยเลย
ค่ะ โอ้
นะครับ
นะคะ
นี่นะฮะก็ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับรัฐบาลก็เห็นใจนะครับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนาะ
อ่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็ช่วยกันคนไทยเองก็ช่วยกันต้องต้องขอบคุณนะครับยังมีหน่วยงานอื่นๆเอกชนอะไรช่วยกันเนี่ยท่านนายกก็ขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจช่วยกันนะฮะ
อืม ค่ะ
อ้าวมาตรการต่อไปคุณรัชนีวันนี้มติครม.
ค่ะก็เกี่ยวข้องกับนโยบายที่ดินนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรามีคณะกรรมการที่ดินเยอะแยะไปหมดเลยนะคะมีคนดูแลที่ดินจุดนี้คลองเป็นของหน่วยงานนั้นถนนเส้นนี้เป็นของคนนั้นที่แปลงนี้เป็นเยอะแยะไปหมดแล้วมันไม่สามารถที่จะมาจัดการในระดับประเทศได้
ครับ อืม อ๋อ เขาเรียกว่าการจัดการไม่มีประสิทธิภาพและเป็นเอกภาพเพราะว่ามันกระจัดกระจายไปทั่วไปหมดนะฮะ
โอ้โห ใช่ ค่ะ
มติคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็เลยมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ
ค่ะ
และร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดินครับสองฉบับนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าต่อไปนี้นะครับก็จะมีคณะกรรมการนโยบายแห่งชาตินโยบายที่ดินแห่งชาติเป็นคณะใหญ่เรียกว่าคทช.ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานดูแลนโยบายการจัดการจัดการที่ดินทรัพยากรของประเทศไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะคุณรัชนีครับ
อ้าวก็
ที่ดิน
คือ
น้ำทะเล
ห้วย
ห้วยหนองคลองบึงทะเลสาบทั้งหลายแหล่เกาะแก่งทุกอย่างนะครับ
ทะเลสาบยังได้เลย ชายทะเลเออเนาะ
แล้วก็ทรัพยากรดินหินกรวดทรายแร่ธาตุอินทรีย์วัตถุทุกอย่างเหมือนกัน
โอ้
แล้วก็จะมีคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติขึ้นมาอีกคณะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยเป็นประธาน
อืม
คณะกรรมการชุดนี้จะไปดูเรื่องการจัดสรรที่ดินให้เกษตรกรให้ประชาชนเนี่ยมีที่ดินทำกินตามอัตภาพนะครับการถือครองที่ดินอะไรต่างๆการใช้ประโยชน์ที่ดินสาธารณะนะฮะเหล่านี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาตินี่นะครับ
นี่ นะคะอ่าสองเรื่องน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะแหมท่านผู้หญิงที่ชอบเพชรเพชรพลอยพลอยทองคำนี่จะถึงตรุษจีนนะคะคนจะซื้อทองกันเยอะมากค่ะแม่วันนี้นะคะมีมาตรการสนับสนุนเพื่อให้ประเทศไทยนี่เป็นศูนย์กลางอัญมณีและก็เครื่องประดับโลก
อ๋อ อ่า โอ้โหรับตรุษจีนนี่เลย
ฟังฟังดูแล้วแบบ
อะไรจะทันสมัยขนาดนั้นฮะ
นะ
แม่
ทันสมัยสิคะเพราะว่ามีอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะอุตสาหกรรมอัญมณีคุณเชื่อไหมคะ
ครับ
มีคนที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเกือบ สี่หมื่น รายนะมีการจ้างงานเกือบล้านคนเอานับช่างทองช่างเพชรช่างพลอยอะไรพวกนี้นะคะอยู่ในอุตสาหกรรม
อืม ครับ แล้วประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเป็นประเทศที่ส่งออกอัญมณีระดับที่แปดของโลกนะครับคือระดับต้นๆนะนะ
ค่ะ
top สิบนะพูดง่ายๆท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
top สิบเลยนะครับแล้วก็มูลค่าประมาณเกือบสี่แสนล้านนะ
ค่ะ แต่ปัญหา
สามแสนเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ปัญหาก็คือผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยนี่อาจจะเข้าถึงเงินทุนไม่ได้มากเครื่องจักรบางทีไม่ทันสมัยจะหาเงินมาซื้อเครื่องจักรบางทีมันก็
อ่า ครับ
ลำบากนะคะ
อือฮึ
วันนี้นะคะก็เลยมีมติเห็นชอบนะคะคณะรัฐมนตรีมีมาตรการทางภาษีแล้วก็ทางการเงินสนับสนุนอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับ อ่า
มาตรการทางด้านภาษีนะคะอ้าวก็ ยกเว้นอากรขาเข้าวัตถุดิบวัตถุดิบมีอะไรบ้างอ่ะไข่มุกเพชร
เออ
รัตนชาติเงินหรือว่าทองพวกนี้นะคะ
ครับ
ที่ยังไม่ได้แปรรูปขึ้นรูปอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
นำเข้ามาเนี่ยนะคะยกเว้นอากรขาเข้าให้เลย
ที่จะเอามาเป็นวัตถุดิบเพื่อ
เจรไน
ทำเป็นเครื่องประดับนะฮะ
ใช่อ่านี่นะคะแล้วก็อีกอันนึงอันนี้อันนี้มาตรการนี้ให้เริ่มเลยให้ทันตรุษจีนนี้เพราะว่าคนจะซื้อทองรูปพรรณกันเยอะ
อืม มีผล ยี่สิบ มกราคมปี หกสิบ นี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
โหเร็วมากเลยนะคะ
เออเร็วมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยกเว้นอากรขาเข้ากรณีนำอัญมณีและเครื่องประดับมาขายในงานแสดงอัญมณีเครื่องประดับด้วยนะครับนี่นะฮะ
อืมค่ะ
อ้าวแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีการยกเว้นแวตหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ให้กับบุคคลธรรมดาที่นำเข้าอัญมณีนะคะวัตถุดิบเนี่ยนะคะเพื่อมาขายหรืออพวกเพชรพลอยทับทิมอะไรพวกนี้บุษราคำเนี่ยนะคะที่เข้ามาขายแต่ว่าจะต้องเป็นวัตถุดิบที่ยังไม่เจรไนก็ยกเว้นแวตให้ด้วยนะคะ
อืม อ่า ครับ
นะ
นี่นะฮะนอกจากนั้นนะครับก็มีนโยบายนะครับให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับปรับเปลี่ยนเครื่องจักรสำหรับผู้ประกอบการ
อืม
เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ
ค่ะ
วงเงิน สามหมื่น ล้านบาทนะฮะที่ให้อันนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการนั้นนะฮะสามารถมีความคล่องตัวในการที่จะจัดการต่างๆและอยู่ในประเทศไทยไม่จำเป็นจะต้องย้ายฐานการผลิตไปประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า
อืม ค่ะ อ้าวก็ไปกู้สินเชื่อเหล่านี้นะคะผ่านทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะคะเพราะว่าเขามีสินเชื่อให้ดอกเบี้ยถูกมาก
ครับ
ร้อยละสี่ค่ะนะคะดอกเบี้ยต่ำนะคะ
อือฮึ ครับผมนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยรัฐบาลต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอัญมณีเพราะว่าเรามีความได้เปรียบ
อืม
ในเรื่องของเป็นความเป็นศูนย์กลางอาเซียนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็อยากจะสานต่อนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางได้แล้วมีการส่งออกระดับต้นๆของโลกเนี่ยนะฮะเขาก็จะต้องกำหนดให้มีการจัดทำมาตรฐานนะครับมีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์กลาง
ค่ะ อืม
รับประกันคุณภาพ
ค่ะ
มีการจัดประกวดออกแบบระดับนานาชาติขึ้นมามีการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้กระบวนการผลิตเทคโนโลยีจากผู้ประกอบการรายใหญ่หรือว่าผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศให้สู่ผู้ประกอบการรายย่อยนี่นะฮะส่งเสริมตลาดที่มีอยู่แล้วนะครับตลาดขายอัญมณีของประเทศไทยที่ไหนในกรุงเทพถนนสีลมเจริญกรุงถนนมเหสักคุณเคยไปไหม
ค่ะ อืม ที่ไหนบ้าง เคยไปเดินค่ะ
เออโอ้นี่แสดงว่ามีฐานะนะครับมีสตางค์
ไปเดินดูเฉยๆอืม
ไปเดินดูเฉยๆโอ้ยเกะกะตลาดเขา
<laughs> ค่ะ
แล้วก็นู่นฮะไปจังหวัดจันทบุรีโอ้ศูนย์กลางพลอยนะฮะจันทบุรีถนนศรีจันทร์นะครับตากก็มีนี่
ค่ะ แต่ว่า เออ
ก็ส่งเสริมตลาดพวกนี้โปรโมทให้มากขึ้นนะฮะ
ค่ะ แต่ขณะเดียวกันนะคะช่างทองทั้งหลายก็ต้องการอนุรักษ์นะที่ช่าง
เอ
handmade ทำมือเนี่ยนะคะเขาก็เอาให้เอาค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างทองช่างอัญมณีที่ใช้
อ ครับ
handmade เนี่ยมาหักเป็นค่าใช้จ่ายลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
อ่าฮะ นี่แหละครับเอาอีกอันหนึ่งนะครับวันนี้ครม.มีมติอนุมัติแผนแม่บทส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่าน
โอ้
ให้กับคนไทยนะครับปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสี่ นะครับ
อืม
สี่ปีเหตุผลเพราะว่าที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องคนไทยอ่านน้อยลงตอนนี้ครม.ก็เห็นความสำคัญว่าอ่านนี้มันจะต้องมี การอ่านมากขึ้นก็มีสี่ยุทธศาสตร์นะครับเอาง่ายๆอย่างเช่นว่าเน้นคนอายุตั้งแต่หกปีขึ้นไปทำไงถึงจะอ่านหนังสือเพิ่ม
ค่ะ
การจะให้คนอ่านเพิ่มก็ต้องจัดสถานที่ให้เขาเรียกว่าภาษาพระเรียกว่าลมณียสถานอ่า
ต้องน่าอยู่น่าอ่าน
ให้หน้าอ่านไม่ใช่ไปนี่โอ้โหข้างๆมีเสียงดนตรีโค้งข้ามโค้งข้ามใครจะไปอ่านหนังสือใช่ไหม
อืม เออ อันนี้เป็นหน้าที่ใครอ่ะ
หนังสืออ้าวก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครก็หลายคนน่ะอย่างหอสมุดแห่งชาตินะครับกระทรวงศึกษาธิการก
เออ เออ ค่ะ
ทมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำยังไงถึงจะมีจุดที่จะทำให้ประชาชนอยากไปอ่านหนังสือใช่ไหมเพื่ออำนวยความสะดวกเดี๋ยวนี้คนเด็กๆไทยนะ
อืม อืม อ่าค่ะนะคะ อืม
ไปอ่านหนังสืออยู่ในที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนคะ
ร้านกาแฟก็มีเออ
อู้เดี๋ยวเปลืองเปลืองตังค์เนาะ
เออ
อ้าวอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของความคืบหน้าการปฏิรูปเส้นทางการเดินรถในกรุงเทพและปริมณฑลก็คือเส้นทางของรถเมล์นั่นแหละ
ครับ
ตอนนี้เขาปฏิรูปกันไปเยอะนะคะมีขั้นตอนต่างๆมาอัปเดตให้นะคะตอนนี้อยู่ในช่วงระยะเตรียมการค่ะ
อ่า ครับทำแผนแม่บทแผนแม่บท
เตรียมการ ใช่ค่ะ
ก็จะแล้วเสร็จประมาณเดือนกันยายนกันยายนปีหกสิบนี้นะครับแผนแม่บทการเดินรถนะครับ
ค่ะ อ่า
step ที่สองต่อไปเนี่ยนะฮะทางขสมกเนี่ยจะทำหน้าที่ในการกำกับดูแลออกใบอนุญาตแล้วก็คัดเลือกคนเดินรถ
อืม
แล้วติดตามประเมินผล step ต่อไปปีหกสิบสองนะครับทุกอย่างจะสมบูรณ์ก็คือว่าเส้นทางเดินรถทั้งหลายเนี่ยนะครับขสมกเป็นผู้กำกับดูแลโดยส่วนใหญ่แล้วภาคเอกชนจะมาเดินรถเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดปัญหาต่างๆที่ผ่านมาประชาชนจะได้อะไรได้บริการรถขสมกที่มีคุณภาพเส้นทางการเดินรถจะเพิ่มมากขึ้นจากสองร้อยสองเส้นทางนะครับก็จะกลายเป็นสองร้อยหกสิบเก้าสายทางครอบคลุมพื้นที่
ค่ะ อืม เออ
เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรโน่นน่ะ
อันนี้ ดีนะคะเพราะแถวบ้านดิฉันเนี่ยไม่มีรถเมล์
เออ ไม่มีรถเมล์บ้านคุณใช่ไหม
อุ้ยต้องไปแท็กซี่
ไกลปืนเที่ยงอยู่แถวไหน
<laughs> โน่นออกไปทางนนทบุรี
ออกไปทางโอ้นะฮะต่อไปก็อาจจะมีก็ได้นะครับนี่แหละฮะ
ค่ะ อ่ะ ทั้งหมดก็คือมติครม.วันนี้นะคะ
เดี๋ยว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 มีอีกนิดนึง
อะไรเอ่ย
นะฮะวันนี้ไขคำไขคำ
อ้าวมีคำอะไรมาไขคะ
โอ้ เออไขคำวันนี้
ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบ่ปีค่ะ
อายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
มันคืออะไรใช่ไหมคะ
เนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีท่านนายกรัฐมนตรีอยากให้ประเทศไทยเนี่ยครับมีแผนระยะยาวเพราะสมัยก่อนคนมักจะมองว่าประเทศไทยไม่มีแผนเอ่อมีแต่แผนเฉพาะหน้าไม่มีแผนระยะยาว
อืม ค่ะ
ก็มองถึงระยะยาวเอ่อเป้าหมายของประเทศก็คือว่ามีความยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล
อ่า
การบริหารการปกครองต่างๆนะครับ
ค่ะ
ความมั่นคงความสามารถในการแข่งขันการเสริมสร้างศักยภาพของบุคคลการสร้างโอกาสอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับจะอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีก็คือปีหกสิบไปถึงปีเจ็ดสิบเก้านะฮะ
อืมนี่แหละ
ครบถ้วนนะครับอ่า
เอาละค่ะ เราขอเสนอนวัตกรรมอีกอันหนึ่งนะคะที่ท่านจะต้องทึ่งแน่ๆนี่
มีอีกเหรอ อ่านี่ทางด้านนี้ทางด้านนี้ท่านผู้ชมฮะ
เวลาจะกินมะพร้าว
อ้าวอยากกินน้ำมะพร้าวพอดีเลย
บอกให้หน่อยค่ะ
โอ้ยนี่เครื่องปลอกมะพร้าวท่านผู้ชมฮะดูครับปอกอย่างนี้เลยเอ้ยจะจะต่อปอกโอ้โห
โอ้ย
เห็นไหมฮะ
<laughs> เร็วมาก
ไม่ต้องใช้มีดเฉาะเห็นไหม
โอ้โห
นี่คือเทคโนโลยีที่แบบ นี่ปึ๊บ โอ้โหมันอะไรจะทุ่นแรงขนาดนั้นนะฮะ
แม่แล้วแล้วถอดได้เลย
แม่เรียบร้อย อ่ะเจาะด้วยเจาะด้วยอ่ะมีเจาะอีกอ่ะมีเจาะนานนะฮะ นี่
ปึ๊บ
ปึ๊บ อ่า เจาะปุ๊บ
นี่
ออกมา
เร็วไหมคะนี่คือคนไทยคิดเหมือนกันนะคะ
นี่เป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับ
อยู่ที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมนะคะมากันได้ถึงยี่สิบเก้านี้ค่ะ
อ่าโอ้โห อ้าวแล้วทางด้านนี้
และที่อยู่ในมือของดิฉันเนี่ย
อันนี้หมวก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 เอามาใส่ใส่ได้ใส่ได้หมวก
ไม่ใช่อันนี้กระถาง
เฮ้ยกระถางอะไรเล่า
กระถางต้นไม้อย่าไม่ใส่นี่มันเป็นอย่างนี้
ใส่เป็นหมวกได้
โอ้ยเขาทำจากยางพาราค่ะคุณผู้ชมคะสุดยอด
นี่ เอาเหรอ นี่ยางพาราเนี่ยโอ
อ่านี่ส่วนนี่ค่ะเป็นต้นไม้นะคะเอาไว้ปลูกค่ะ
้ นี่
เป็นแผ่นกระดาษ
เขาทำเป็นการ์ดแต่ข้างในเนี่ยนะฮะมีเมล็ดพืชพันธุ์มีหลายอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
นี่นะฮะ
หยดน้ำลงไปก็จะงอกเป็นอย่างนี้
มันจะงอกออกมาแบบนี้โอ
ถูกค่ะนี่คือตัวอย่างเอาละ
้ยช่างคิดเนาะ เออนี่นี่มันเป็นดอกรักหรือเปล่าเป็นต้นรักป่ะ
โอ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่เอาออกเถอะ
ฮะ อ้าว
วันนี้หมดเวลาแล้วคุณกำภูต้องลาไปแล้วค่ะ
ครับผม อ้าวโชคดีทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใส่ไหม
โอ้ยเสียทรง
พระองค์สถิตในหัว